มาเลยครับเพื่อนๆสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ใครต้องการ Mazda3 Skyactiv 2.0S Sedan ปี 14 สีขาวมุกหายากสุดๆ มือเดียวป้ายแดงครับคันนี้ ใครสนใจรีบด่วนๆเปิดราคาเงินสด 349,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์ใครพร้อมตัดสดมาคุยราคากันได้ ลดได้อีกนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่พร้อมจบคันนี้ รถจอดอยู่บางบัวทองเพื่อนๆที่นี่ไว้วางใจได้แน่นอน ร้านตรงปก รถดีงาม รถบ้านมือเดียว ต้องคันนี้ใครสนใจรีบด่วนๆนะครับ ต่างจังหวัดวิดีโอคอลดูรถได้นะครับ จองผ่านร้านขั้นต่ำเพียง 1,000 บาท นัดหมายคิวแรกกับคันนี้ได้เลย รถสมรรถนะดีๆ ประหยัดน้ำมัน การออกตัวนะครับ อัตราเร่งดีมากเลยนะครับ ภายในนั่งสบายต้อง Mazda3 คันนี้นะครับ รับรองไม่ผิดหวังครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามให้กับเราด้วยนะครับ และคันนี้ถือว่าต้องรีบเท่านั้นนะครับ ช้าอดหมดก่อนนะครับ เพื่อนๆสมาชิก รีบด่วนๆสวยงามขนาดนี้ ย้ำโทรมาเลย 0885845375